เมื่อวานนี้เป็นวันที่สองนะครับของการประชุม เอ ซี ดี หรือว่ากรอบความร่วมมือเอเชียนะครับไฮไลท์เนี่ยก็อยู่ที่คุณแจ็ค หม่านะครับซึ่งหลายคนรู้จักกันดีก็ขึ้นมาบรรยาย เน้นย้ำนะครับว่าอยากจะมีการเร่งผลักดันให้คนที่อายุต่ำกว่า สามสิบ เนี่ยเร่งทำธุรกิจสตาร์ทอัพครับ โดยแจ็ค หม่านะครับผู้ก่อตั้งอาลีบาบานะครับก็บรรยายในหัวข้อ Entrepreneurship and Inclusive Globalization นะครับต่อหน้าบรรดาผู้นำและก็ตัวแทน สามสิบสี่ ชาติสมาชิก เอ ซี ดี และก็มีผู้ประกอบการรุ่นใหม่ โดยเขาบอกนะครับว่ารัฐบาลเนี่ย โดยเฉพาะประเทศเอเชียทั้งหลายต้องออกนโยบายที่ชัดเจน และก็เจาะจงในการสนับสนุนธุรกิจขนาดเล็ก ต้องเน้นการเปิดโอกาสให้คนหนุ่มสาวที่อายุยังน้อยกว่า สามสิบ ปี เข้ามาทำธุรกิจ แจ็ค หม่าบอกด้วยนะครับว่าเอเชียมีโอกาสในการขยายตัวทางเศรษฐกิจได้อีกมาก ซึ่งโอกาสมาจากการเป็นตลาดที่มีการใช้อินเทอร์เน็ตบนโทรศัพท์มือถือขยายตัวสูงที่สุด และถ้ารัฐบาลเอเชียสนับสนุนการเติบโตทางเศรษฐกิจผ่านธุรกิจรายย่อย จะทำให้เศรษฐกิจโตเร็วมาก และเติบโตได้ดีที่สุด โดยในเอเชียมีคนใช้โทรศัพท์เพื่อการซื้อขายราว สี่พัน ล้านคน แจ็ค หม่ายังยืนยันนะครับว่าเทคโนโลยีไม่ได้เป็นส่วนของการแย่งงานมนุษย์ และที่ผ่านมาอาลีบาบาก็มีการพิสูจน์ให้เห็นว่าสามารถสร้างงานได้หลายหมื่นงานในประเทศจีนนะครับ